สวัสดีครับกลับมาพบกับพี่กิจที่ช่อง C2Kun ครับสำหรับคลิปนี้พี่กิจก็มีรถเหล็กมาให้ดูนะเป็นคันนี้นะครับนั่นก็คือ Mercedes SLS AMG นะหรือว่าเบนซ์ปีกนกที่เราเรียกกันนะครับพี่กิจได้มาเป็นสีออกเงินเงินนะมีมาให้ดูเปรียบเทียบกัน2ค่ายก็คืองานของ Majorette แล้วก็งานของโทมิก้านะเดี๋ยวเรามาดูว่ามันสวยงามแตกต่างกันยังไงเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับอ้าวคันแรกคันนี้จะเป็นงานของ Majorette นะครับนี่ครับ Majorette นะ Mercedes Benz SLS เบนซ์ปีกนกนะอัตราส่วนจะอยู่ที่1:59นะอันนี้พี่กิจได้มาจากไข่นะอันนี้ก็ผลิตตั้งแต่ปี 2015 เลยแหละครับนี่ครับได้มาจากไข่มาจอเร็ตนานแล้วครับเป็นคันสีออกเงินเงินครับเบนซ์ปีกนกนะในส่วนของนี่ครับโทมิก้านะนี่อันนี้พี่กิจก็ได้มาที่มีขายที่ห้างก็คันละประมาณ219 บาทประมาณนี้นะ นี่ครับ number 91 นะอัตราส่วนนี้จะอยู่ที่1:65อันนี้จะเล็กกว่ามาจอเร็ตนะครับนี่ครับ Mercedes Benz SLS AMG นะครับงานของโทมิก้านะเดี๋ยวเรามาดูว่ามันแตกต่างสวยงามแตกต่างกันยังไงนะถ้ามองที่ภายนอกอย่างที่บอกนะมาจอเร็ตจะดูใหญ่กว่านะเพราะว่ามาจอเร็ตอัตราส่วนนี้1:59ครับส่วนโทมิก้าจะอยู่ที่1:65นะโดยรวมก็จะเล็กกว่าสีก็ใกล้เคียงกันนะอันนี้จะออกเทาๆอันนี้ก็จะเงินเยอะกว่าหน่อยนะครับมาดูเปรียบเทียบด้านหน้านะนี่ด้านหน้าเราก็จะเห็นนี่ครับในส่วนของโลโก้ของเบนซ์นะทำออกมาได้สวยงามทั้งสองค่ายเลยนะแต่ของมาจอเร็ตเนี่ยไฟหน้าจะเป็นแบบพลาสติกนะ ไฟหน้าพลาสติกแล้วก็ทางโทมิก้าจะเป็นไฟหน้าแบบ paint นะ โอ้โหโลโก้เบนซ์ก็สวยใช้ได้นะครับด้านหน้าทำได้สวยงามทั้งคู่นะ นี่ครับนี่ฝากระโปรงนะของมาจอเร็ตที่จะเป็นดำๆบริเวณ hood ตรงนี้นะ ของโทมิก้าก็จะเป็นลักษณะนี้ครับออกสีเงินเงินนะเนื้อเดียวกับฝากระโปรงนะครับ มาดูที่ด้านข้างนะครับด้านข้างนะที่เห็นแตกต่างกันก็คือล้อนะ มาจอเร็ตก็จะเป็นล้อยอดฮิตของมาจอเร็ตนะครับล้อนี่ครับล้อแบบ ซี่เล็กๆนะ10 คู่ 5 คู่นะนี่ครับส่วนโทมิก้านี่ก็ล้อยอดฮิตของโทมิก้านะใครเล่นรถโทมิก้าก็จะรู้ว่า ต้องเอาไปเปลี่ยนล้อถึงจะสวยใช่ไหมฮะนี่ครับโทมิก้าก็จะเป็นล้อลักษณะนี้นะครับแล้วก็มีกระจกมองข้างทั้ง2รุ่นนะแปลกโทมิก้ารุ่นนี้มีกระจกมองข้างให้ด้วยนะแล้วก็การเปิดประตูก็จะยกขึ้นข้างบนนะครับเดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะครับ นี่ครับนี่มาจอเร็ตก็จะดูใหญ่กว่าหน่อยนะครับอัตราส่วนนะครับรายละเอียดก็ของรถก็ใช้ได้ทั้ง2ยี่ห้อเลยนะครับ ด้านหลังครับด้านหลังนี่ก็นี่ไฟท้ายนี่มีรายละเอียดนะมีโลโก้เบนซ์แล้วก็ SLS AMG ด้านหลังแล้วก็ไฟท้ายนะ ไฟท้ายของมาจอเร็ตก็จะเป็น สีเดียวไปเลยนะของโทมิก้าก็จะมีการคาดขาวให้นะครับมีการคาดให้เนี่ยครับ แจ่มทั้งคู่เลยนะ นี่ครับแจ่มทั้งคู่เลยนะ ด้านข้างฝั่งนี้เช่นกันครับก็จะเป็นนี่ครับ นะ ที่ต่างกันกับฝั่งนู้นก็จะมีฝาถังนะร่องรอยของฝาถังน้ำมันนะครับนี่ครับงาน majorette โทมิก้านะครับล้อนี่ก็ล้อยอดฮิตของใครของมันเลยแหละครับ majorette นี่ก็ในไข่นี่ก็99 บาทครับส่วนของโทมิก้ามีขายที่ห้างก็ประมาณ219 บาทนะครับก็จะแพงกว่าโทมิก้าจะแพงกว่าหน่อยหนึ่งนะครับนี่นะสวยทั้ง2ยี่ห้อเลย นะครับนี่นะครับสำหรับเบนซ์ปีกนกนะที่เราชอบเรียกกันใครชอบยี่ห้อไหนก็ ไปซื้อมาเล่นมาสะสมกันได้นะเดี๋ยวลองดูภายในกันหน่อยผมดูงานของมาจอเร็ตการยกปีกก็จะยกขึ้นในลักษณะนี้นะครับนี่นะ ยกขึ้นลักษณะนี้พี่กิตยกได้ฝั่งเดียวครับเพราะว่าฝั่งนี้ พอดีน้องคุณยกแล้วทำหักนะครับก็เลยต้องติดกาวไว้นะก็เลยยกขึ้นได้ข้างเดียวนะ แล้วก็จะหนีบพวงมาลัยซ้ายนะรายละเอียดห้องโดยสารก็โอเคใช้ได้นะครับสำหรับงานของ majorette นะครับนี่นะ ส่วนงานของโทมิก้านี่ก็นี่นะก็ยกขึ้นเหมือนกันนะนี่ครับมีรายละเอียดห้องโดยสารเช่นเดียวกันนะ งานของโทมิก้านะครับยกปีกได้นะอันนี้ยังไม่หักนะงานโทมิก้าครับ รายละเอียดห้องโดยสารการยกปีกแบบนี้เราก็เลยเรียกว่าเบนซ์ปีกนกละครับนี่การเปิดประตูลักษณะนี้ครับเบนซ์ปีกนก เนี่ยครับ สวยงามทั้ง2ยี่ห้อเลยครับ ในส่วนของลูกเล่นโช้คอัพนะงานมาจอเร็ตนี่ก็มีมาให้นะครับโช้คอัพหน้าโช้คอัพหลังนี่มีให้ครับโช้คอัพหน้าโช้คอัพหลังมีให้นะครับ ของโทมิก้านี่ก็มีเช่นเดียวกันนะครับนี่โช้คอัพหน้าโช้คอัพหลังนะครับแจมๆทั้งคู่เลยนะ แจมๆทั้งคู่เลยครับทั้ง2ยี่ห้อครับ นี่แหละครับพี่กิตก็เอางานนะเบนซ์ปีกนกนะ2แบรนด์นะมาจอเร็ตกับโทมิก้ามาให้ดูนะชอบยี่ห้อไหนนะก็ไปหาซื้อมาสะสมกันได้นะครับฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้พี่กิตด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้พี่กิตลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ